ครับก่อนอื่นกับผมแอดเคนเคนก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้แอดเคนเคนก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาฝากเช่นเคยนะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกอยู่หลายวันนะครับแต่แอดเคนเคนจะนำชุดเต็มมาให้ ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เผื่อท่านไหนชอบก็จะ นำไปเป็นแนวทาง ซื้อหาลอตเตอรี่ นะครับ เลข เลขเด่นของ แอดเคนเคนงวดนี้จะเป็นเลขห้านะครับเด่นที่สุดครับ รองลงมาก็จะเป็น เลขหกนะครับ ตามนี้เลยนะครับเด่นห้ารองหกนะครับส่วนเลขศูนย์ เป็นเลข เด่น จากสูตร มหามงคลนะครับ เลขที่เห็นอยู่นี่มีเลขสามสูตรนะครับสูตรมหามงคลแล้วก็ มหามงคลสูตร A มหามงคลสูตร B นะครับรวมกันอยู่สามสูตรนะครับแอดเคนเคนยังไม่คัดนะครับเอาชุดเต็มมาให้พี่น้อง ชมกันก่อนนะครับ สุดท้ายนี้แอดเคนเคนก็ขอกล่าวคำอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน จงประสบพบโชคร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจแข็งแรง แอดเคนเคนก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ